ก็เพราะว่าเห็นความสำคัญของออกกำลังกายเนี่ย มันเป็นหนึ่งใน8 อที่พระท่านก็สอนมานานแล้ว แล้วพวกเราก็มีสุขภาพร่างกายที่ดีระดับหนึ่งแต่จะดียิ่งขึ้นกว่านั้นอีกนะการทำให้ครบ8 อได้ต้องดีหลายคนทำหลายอย่างดีหมดนะแต่ออกกำลังกายไม่ค่อยออกนะแล้วออกกำลังกายเนี่ยมีอันหนึ่งนะการออกคนเดียวอ่ะมันก็ค่อนข้างจะยากหน่อย เพราะจริงๆแล้วพวกเราอ่ะ <laughs> เดี๋ยวบอกตรงนะมีขี้เกียจเป็น background อยู่ข้างหลังมักจะมีขี้เกียจมาบงการว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันยังไม่มีเวลา เพราะฉะนั้นการที่การออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มอ่ะมันก็มีบรรยากาศ มันมีพลังรวม แล้วก็มันได้รวมกันด้วยมันได้ความอบอุ่นเพราะการทำกิจกรรมร่วมกันในวัดเนี่ยมันให้ความอบอุ่นได้มันจึงได้ประโยชน์มากกว่าแค่ออกกำลังกายในส่วนบุคคลที่แต่ละคนจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นมีความเป็นไปได้ที่ได้ออกเพราะออกคนเดียวมักจะเจอขี้เกียจมาขวางแต่พอออกไปหมู่กลุ่มปุ๊บมันมีความสนุกบ้างมันมีความเรียกว่าอบอุ่นบ้างจากการที่ได้มาเจอกันเนี่ยมันก็เป็นแรงดึงดูดให้คนเนี่ยอยากมาออกกำลังกาย แล้วการออกกำลังกายเนี่ยทำประจำสม่ำเสมอแต่ให้ไม่ต้องมากดีกว่าที่ว่าทำแล้วเว้นวรรค ที่สันติอโศกทีแรกก็ทำแค่อาทิตย์ละวันต่อไปมีคนร้องขออาทิตย์ละ2 วันได้ไหมเอาไปมาตอนนี้มันทำทุกวันเลย <laughs> ตรงนี้ก็ทำทุกวันยกเว้นมันมีเหตุจำเป็นจริงๆที่ต้องงดก็งด ถ้าไม่เหตุจำเป็นนะก็ส่วนใหญ่จะทำทุกวันคนจะมากบ้างน้อยบ้างก็ไม่ปัญหาแล้วเพราะว่าคนไหนติดธุระเช่นเขาเว้นโรงครัวเขาก็หายไปวันหนึ่งแทนที่จะ7 วันเขาอาจจะเหลือ6 วันอย่างนี้เป็นต้น งั้นจะมาเห็นว่าการออกกำลังกายทุกวันและการทำเป็นหมู่กลุ่มเนี่ยมันได้ประโยชน์ทั้งประโยชน์ตนส่วนบุคคลและประโยชน์องค์รวมคือได้บรรยากาศได้ความอบอุ่นได้ความสมัครสมานสามัคคีนะได้ความที่รู้สึกว่าอยู่ในหมู่เราอ่ะมันก็ได้ประโยชน์หลายอย่างอย่างที่ว่าแล้ว
กราบขอบพระคุณท่านค่ะ
โอเค สาธุ เข้า ออก
หนึ่งค่ะ
เข้า ออก เข้า ออก
สองค่ะ
เข้า ออก เข้า ออก
สามค่ะ
เข้า ออก เข้า ออก
สี่ค่ะ
มือลง ยืดตัวขึ้น มือเท้าเอว ย่อเข่าขวา มือขวาขึ้น เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ย่อเข่าซ้าย มือซ้ายขึ้น เริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 15 16ต่อไปยืดเส้นขา
อะไรดีอะคะ
บุญมีอะไรเอ่ย
เอาอะไรดีคะพี่น้อง เอาอะไรที่ช่วยก็ได้
มี 8 8เอาง่ายๆอ่ะ
เอา ฮะ ผักเอาผักเนาะ
เอาผักก็ได้
จะได้
สารพัดผัก
กินเลยนะจะได้
ย่อก้าวเท้าขวานะย่อตัวย่อเข่าขวาลงตัวตั้งตรงมือข้างตัว ขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออก ขึ้น
ผักกาดค่ะ
ลง
หนึ่งค่ะ
ขึ้น
ต้นหอมค่ะ
ลง
ใครนึกอะไรได้ พูดเลยนะ
ดังๆหน่อย ขึ้น
สองค่ะ
เพียงดาค่ะ
ลง
สามค่ะ
ขึ
ดังๆนะคะ
้น
ผักปังค่ะ
ลง
สี่ค่ะ
ขึ้น ลง
ห้าค่ะ
ขึ้น
ผักหวานค่ะ
ลง
หกค่ะ
ขึ้น อะไรนะ
ตำลึง
ตำลึง
อ๋อ
ค่ะ
ลง
7ค่ะ
ขึ้น ลง มาจากประเทศจีนนี่ไง
แปดค่ะ เอาเหมือนเดิมเนาะ
อ้าวโอเค
เหมือนเดิมค่ะท่าน
มีอีกเยอะไม่ต้องห่วง ต่อนะ ขึ้น ลง ลง ต้องรับคำยืนยันก่อนว่าใช้ผักจริงหรือเปล่า ขึ้น โอ้ยเยอะเลยดิโอ้ยวันนี้ไม่ขาดทุนละลง มีผักกินเยอะแยะ ผักรวมเหรอ ขึ้น ลง โอ้โห เนื่องจากมีเยอะเอางี้ไหมนับหนึ่งเนี่ยให้พูดได้3ผักเลยดีไหม <laughs> เอา ขึ้น ลง อ้าวหมดแล้วแหม อีกหน่อยคนเยอะนี่บอกว่านับหนึ่งครั้งนี้ต้องให้ได้สัก3ผัก <laughs> ขย่งเท้า ขย่งเท้านี่ทำมือประสานกันอย่างนี้นะแล้วยกขึ้นสูงเท่าที่ได้ แล้วก็ขย่งขึ้น ตอนขึ้นหายใจเข้าตอนนับ8ละนิ่งไว้เนี่ยให้อั้นลมหายใจนะแล้วลงค่อยหายใจออก เตรียมตัว ขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8
ลง
1ค่ะ
ขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ
ลง ขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ
ลง ขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ
ลง เปลี่ยนข้างบน ขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ
ลง
1ค่ะ
ขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ
ลง
2แล้วค่ะ
ขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8 ค่ะ
ล ง ขึ้น
1 2 3 4 5 6 7 8
ลง ยกแขนขึ้นยกซ้ายขวาเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ครบแล้วมือลง คราวนี้ยืดเส้นท้อง ก้าวเท้าขวาไป ย่อเข่าซ้ายลง8 ครั้งนะขึ้นหายใจเข้าลงหายใจออกเหมือนกัน เริ่ม
1ค่ะ 2ค่ะ 3ค่ะ 4ค่ะ 5ค่ะ 6ค่ะ 7ค่ะ 8ค่ะ
ครบแล้วเปลี่ยนข้าง ก้าวเท้าซ้ายย่อเข่าขวาลง เริ่ม
1ค่ะ 2ค่ะ 3ค่ะ 4ค่ะ 5ค่ะ
ครบแล้ว ต่อไปโยกเยก เอานับพร้อมกันแล้วกันนะ เอาเท่าไหร่อ่ะ50โอเค ยกเยกไม่ต้องอธิบายแล้วนะทำเลย เริ่ม
1 2
ช่วยกันนับ
3พร้อมกันเลยค่ะ
นับถึง50
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50
ครบแล้ว แต่ก่อนเนี่ยจะมาให้จับเวลาเอา2 นาทีอย่างเงี้ยนะทีนี้ไม่อยากจะผูกติดกับนาฬิกาก็เลยใช้การนับแทนไม่ต้องเอานาฬิกามาเพราะวันไหนลืมนาฬิกามาทำไม่ได้ <laughs> คราวนี้ต่อไป คือนับเลข เหมือนเมื่อวานดีกว่า1 ถึง 6นับถึงแค่12นะ1 2 3 4 5 6 5 4 3 2 3 4 5 6 7 6 5 4 3อย่างเงี้ย จบที่12พอถึง12ก็จบละ เอานะขึ้นย่อลงไม่ย่อนะ เริ่มช่วยกันนับดังๆด้วย ใครผิดใครถูกเดี๋ยวได้รู้กัน <laughs> 1 2 3 4 5 6 5 4 3 2 3 4 5 6 7 6 5 4 3 4 5 6 7 8 7 6 5 4 5 6 7 8 9 8 7 6 5 6 7 8 9 10 9 8 7 6 7 8 9 10 11 10 9 8 7 8 9 10 11 12เอาเขาเรา มันก็ที่จริงก็คือย่อเข่าแกว่งแขนนั่นแหละ เอ้ยแกว่งแขนย่อเข่า อันนี้ไม่ได้ตั้งชื่อ แต่ที่จริงก็คือการแกว่งแขน แกว่งแขนธรรมดาทั่วไปเขาแกว่งกันอย่างนี้ใช่ไหม แต่แกว่งแขนที่ต้นฉบับแท้ๆจริงของคนจีนนะมันต้องย่อเข่าด้วยของเขาอาจจะเป็น1 2 3 4 5แล้วก็1 2 3 4 5คราวนี้บอกว่ามันมาเมืองไทยแล้วไอ้ย่อเข่าหายไปเพราะว่าคนแก่ทำไม่ได้ <laughs> ก็เลยเหลือแต่แกว่งอย่างเดียวต้นฉบับที่แท้จริงเขาบอกว่าต้องแบบว่าย่อกับไม่ย่อสับไปสับมา โอเค ต่อไป เก้าอี้ เก้าอี้
มีประโยชน์อย่างไรท่านบอก
เก้าอี้จีน เก้าอี้จีนเนี่ยได้ฝึกบริหารกล้ามเนื้อตัวนี้ขาแข็งแรงรับรองไปเดินขึ้นเขาได้ขึ้นบันไดก็ได้ไม่ต้องขึ้นลิฟต์ ขาขนานกันกว้างประมาณไหล่นะยกมือหันฝ่ามือเข้าหากันมือนี่พยายามไม่เกร็งผ่อนคลายสบายๆนะ แล้วก็ย่อเข่า ลงเท่าที่หลัง คงตรงอยู่ได้ ย่อให้หลังตรงได้แค่ไหนแค่นั้น เอาไม่ต้องเอียงก็ได้กันนะธรรมดานะ ลง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ค่ะ
ขึ้น
1ค่ะ
ลง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ค่ะ
ขึ้น
2ค่ะ
แนะนำเพิ่มเติมนิดนึง ขาขนานกันถ้าแบะเท้าเนี่ยเวลาย่อเข่าเข่ามันจะออกงี้ถ้าขาขนานกันเข่าจะบังหน้าหรือถ้าสอบนิดๆได้ยิ่งดีเข่าจะมางี้มันจะกินกล้ามเนื้อคนละส่วนกันลองดูนะ ลง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ค่ะ
ขึ้น
3ค่ะ
ล ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16ค่ะ
17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
ขึ้น ไม่สี่เหรอ
สี่ค่ะ
คือไม่สี่ไม่เลิก เพราะทำ4 ครั้ง
ก็เลยเพลิน
รายการสุดท้ายนี้เป็นของแถม อยู่ที่สันติอะแซมดินเขานับถึง100บางคนก็ <laughs> สั่นสั่น อันนี้ต่อไป ปู้นะปู้หายใจเข้าทางจมูกแล้วก็พ่นลงทางปากเร็วๆแรงๆนะทำปากเล็กๆมันจะต้องเกร็งกล้ามเนื้อแทบทุกส่วนเลยนะ เตรียมตัว เข้า
หนึ่งค่ะ
เข้า
สองค่ะ
เข้า
สามค่ะ
เข้า
สี่ค่ะ
ครบแล้ว ท่านี้จะได้เก่งทั้งตัว นะ
ท่านี้ได้อะไรบ้างคะท่านเมื่อกี้
ท่านี้ก็คือปอดกับกล้ามเนื้อท้องกล้ามเนื้ออะไรเขาบอกท่านี้ลดน้ำหนักได้ด้วยนะ เพราะว่ามันต้องเก่งกล้ามท้องไง <laughs> เอาไขมันหน้าท้องออก ผ่อนคลาย เท่าไหร่50เหมือนเดิมด้วยกัน ด้วยกันนับนะ50นะ ผ่อนคลายคือสปริงข้อเท้าทำเหมือนวิ่งเหยาะๆนะสำคัญก็คือผ่อนคลายแขน ผ่อนคลายไหล่นะผ่อนคลายคอ ให้พวกนี้มันแกว่งไปตามธรรมชาติของมันไม่ใช่เป็นเพราะเราแกว่งเองด้วยแขนด้วยไหล่สะโพกเราอะบิดทำให้ไหล่มันแกว่ง พอไหล่แกว่งทำให้แขนมันแกว่งนะอย่างนี้แหละ เอาเลย
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
ครบแล้ว ท่านี้ไม่ต้องอยู่กับที่ก็ได้นะวิ่งผ่านทั่ววัดเลยก็ได้นะแต่อย่าชนต้นไม้แล้วกัน นี่ชี้จะซ้ายชี้ขวาขวาชี้ซ้ายก็แบบนี้นะการชี้คือทำอย่างนี้นะการนับบางคนยังไม่รู้อ่ะนับดูอย่างให้ดูก่อนนะ1 2 3 4 5 6ทำงี้6อันนี้โป้งอันนี้ก้อยเอ้ยไม่ใช่7 8 9 10ครบแล้วนะ ลองทำสองมือดิอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคนะนี่วิธีการคราวนี้ก็ มาจะทำช้าๆนะ ขวาชี้ซ้ายนับ1ซ้ายชี้ขวา2ขวาชี้ซ้าย3 4 5 6 7 8 9 10นับถอยหลัง9 8 7 6 5 4 3 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เร็วขึ้นอีกนิดนึงนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1วันนี้ไม่เอาเร็วมาก <laughs> สำหรับคนใหม่ๆจะได้ค่อยๆซ้อมไป เป็นการฝึกสมองทำสองข้างพร้อมกัน คนเราสมองเนี่ยมันบริหารคนละข้างสมองข้างขวาบริหารซีกซ้ายเอ้ยไม่ใช่ขวาซีกซ้ายซ้ายซีกขวามันกลับกัน นะการทำสองอย่างมันจะเป็นการฝึกมัน โอเค อย่างนี้เรียกว่าแคบ อย่างนี้เรียกว่าเล็ก อย่างนี้เรียกว่าใหญ่ มีแค่4แบบนะแค่นี้จำไว้ เริ่มต้นนะ แคบ กว้าง แคบ กว้าง แคบ เล็ก ใหญ่ เล็ก ใหญ่ เล็ก แคบ เล็ก ใหญ่ เล็ก แคบ กว้าง แคบ เล็ก ใหญ่ เล็ก แคบ กว้าง เล็ก กว้าง <laughs> กว้าง กว้าง กว้างบวกแคบ กว้าง เล็ก ใหญ่ แคบ ใหญ่ กว้าง ใหญ่ แคบ เล็ก กว้าง ใหญ่ กว้าง แคบ เล็ก กว้าง ใหญ่ แคบ เล็ก กว้าง ใหญ่ กว้าง แคบ เล็ก แคบ ใหญ่ กว้าง แคบ เล็ก แคบ กว้าง พอแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นการฝึกสมองอีกแบบหนึ่ง ฝึกความจำไว้ แล้วก็ทำให้ถูก นี่ยังไม่ได้เร่ง speed นะ <laughs> ถ้าเร่ง speed แล้วก็รับรอง <laughs> กลายเป็นอย่างนี้พี่ <laughs> โอเค ครบหมดแล้ว หมดแล้ว คราวนี้ก็กราบพระ
กราบค่ะ